สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Fire Strike นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยแล้วนะครับ หลังจากเปิดให้บริการใน store ต่างประเทศมาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ ตัวเกมจะเป็นเกม FPS นะครับมือถือบางรุ่นไม่สามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store ได้นะครับ ก็คือมันไม่รองรับนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปเดี๋ยวลองไป ชมบรรยากาศในเกมดีกว่านะครับ ว่าจริงๆแล้วกราฟิกตัวเกมมันจะสุดจัดประหลัดบอกสักแค่ไหนเชียวนะครับ เห็นเขาโม้เรื่องกราฟิกไว้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะอันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ มันไม่ได้เลือกได้เนาะมันมีให้เราเลยนะครับ นี่ อันนี้หน้าตา main menu นะครับ คือเกมแนว FPS ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีออกใหม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งนะครับมันมีเกมค่ายใหญ่อยู่แล้วนะครับนะ เกมที่แบบมีเจ้าประจำอยู่แล้วนะ เพราะว่าออกมาใหม่แนว FPS ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักนะครับ เดี๋ยวเราดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ ดูกราฟิกนะครับ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์เล่นนะครับ เพราะว่า Emulator ไม่สามารถอัดได้นะ ถ้าเสียงมันไม่ตรงกับภาพไงขออภัยด้วยนะครับ มีปัญหาตอนที่อัดโทรศัพท์นะครับ เรียงบางทีผมเรียงไม่ตรงจริงๆนะครับนะ โอเค ภาษาไทยมีนะครับ อ่ากดกลับ เดี๋ยวเรา play เลย มีโหมดอะไรบ้างเลย อ่าก็มีหลากหลายโหมดนะครับ โหมดสุ่มมี team deathmatch นะครับ ฟรีทั้งหมดนี่คืออะไรวะ free for all เหรอ โหมดระเบิดนะครับ โหมดมีด การแข่งขันในทางอาวุธนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโหมดที่อยู่ระหว่างพัฒนานะครับ แข่งขันจัดอันดับโหมด rank ก็อยู่ระหว่างพัฒนานะครับ อ่ะโอเคครับ team deathmatch แล้วกัน มันก็เล่นได้โหมดเดียวแหละเนาะ โอ้โห ภาษาตรงนี้ยังเป็นภาษาเหมือนภาษารัสเซียอยู่เลยนะครับ กับการควบคุมขั้นสูง เอาธรรมดาเถอะ เรียบง่ายเถอะ เรียบง่ายเรียบง่าย เดี๋ยวเราจะได้เห็นกราฟิกจริงๆแล้วนะครับ ตอนที่แบบเล่นจริงๆนะครับ อันนี้ระบบจะจับในส่วนของตัว map ให้อัตโนมัติ แล้วก็ในส่วนของผู้เล่นให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็มีปืนนะครับ FAMAS เฮ้ย ตัวกราฟิกในโทรศัพท์มือถือก็ก็ดูดีนะครับ แต่ทำไมมันกินสเปควะ มันก็ไม่ไม่ได้แบบสวยเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นระบบการยิงแบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อเจอคู่ต่อสู้ปืนก็จะลั่นอ่าอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เนี่ยมาเขาหลบเนี่ยเล็งแบบนี้ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม gameplay คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ คือมันเป็น FPS แบบมันไม่ใช่ค่ายใหญ่ครับ ผมอาจจะไม่ได้แบบเล่นอะไรให้ดูแบบเยอะมากนะครับ FPS ส่วนใหญ่ก็เหมือนเหมือนกันแหละอ่ะโอเคครับผมก็เรากลับมาที่ main menu แล้วนะครับ โดยรวมของตัวเกมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใครที่กำลังหา FPS นะครับ เบื่อๆกับเกมเดิมนะครับ ก็ลองมาดู FPS แบบ Pay to Win กันบ้างนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่า ก็คือตัวเกมเนี้ยมันสามารถอัปเกรดในส่วนของอุปกรณ์ได้นะครับ มีเงินเยอะก็สามารถปรับแต่งได้ต่างๆนะครับ ฝีมือก็มีนะครับอืมอันนี้ก็ปืนปลดล็อกตามเลเวลนะครับ กราฟิกก็สวย แต่ผมรู้สึกว่าตัวเกมมันหน่วงนะ ขนาดผมใช้ในส่วนของ Snapdragon แปดสี่ห้า แล้วนะครับ เออ อันนี้ก็จะมีชุดเกราะทางด้านขวามือตรงนี้พวกนี้เราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะครับ อืม นิดหน่อยนิดหน่อย พยาบงพยาบาล แต่ข้อดีของเกมนี้คือตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ ส่วนกราฟิกไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันดูกินสเปคเกินไป มันก็ไม่ได้แบบสวยเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับ ร้านค้ามีอะไรบ้างเอ่ย ก็ขายเงินในเกมนะครับ ตาม step นะ การเข้าถึง วี ไอ พี นะครับ ใครไม่ชอบเกม วี ไอ พี ก็ต้องผ่านนะเนาะ แต่มันเป็น วี ไอ พี สนับสนุนเฉยๆครับ อันนี้กาชา ซื้อกาชาในการเปิดนะครับ เปิดของ เปิดอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูกัน อ่า มี แปดร้อย นะครับ เปิดได้ นี่ครับ กาชาก็มา ถ้าผมได้ปืนแล้วเหรอ โอ้โห นี่ของในกาชา นี่ครับ โอ้โห ปืนดีๆ มีไหมนอ <laughs> โอเค ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ โหมดอื่นๆมันยังไม่เปิดนะ ถามว่ามันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหม มันไม่มีโหมด custom อะครับ ที่เราสามารถแบบเข้าไปสร้างห้องหรืออะไรแบบนี้ได้นะครับ มันไม่มีไง เออ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ